โชว์นี้พิเศษยังไงครับ
นาฏยศิลป์การแสดงโชว์ในชุด ดึงครก ดึงศอก เสียงปรบมือดังๆสักครั้งท่านผู้ชมครับ ให้กับการแสดงในชุดนี้
มาแล้ว มาดูครับวันนี้จะมีโชว์พิเศษอะไรครับ <laughs> มาไม่ธรรมดาแน่นอน
เสียงปรบมือให้กับนุ่นเนตรชนก
มาแล้วจ้า มาแล้ววันนี้ โอ้โห
และศิลปินฝ่ายหญิงฝ่ายชายในบ้านบารมีท่านผู้ชมครับ นี่คือโชว์ดึงครกดึงสาก
สวยมาก
ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนในภาคอีสาน ที่รู้รักและสามัคคีท่านผู้ชมครับ นี่คือความสวยสดและงดงามท่านผู้ชมครับ วันนี้น้องนุ่น ออกรำโชว์ด้วยตัวเองเท่านผู้ชมที่เคารพรัก โอ้โหเติ้ลโนออนก็ส่งสายตาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ดูสายตาจอมพลหน่อยครับ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เอาละจ้าจบจบจบ
จ้า ลุยเล
ไป
ย
วู้วู้วู้ โอ้ยิ้มหวานมากวันนี้
หญิงหรือชายใครแรงดี เอฟ ซี เสียงกรี๊ดมา ไป
เร็ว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 
ลุย ฝั่งไหนจะได้นุ่นไปครอง
เอาแล้ว เหนื่อยเลยครับ โอ้โหอ่อนช้อยเหมือนเดิม จบแล้วจ้า
เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆท่านผู้ชมครับ ให้กับการแสดงโชว์ในชุดดึงครก
โอ้โห
ดึงสาก
สวยงามครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ
วิเชียร
มาแล้วจ้า
สวย จ้า
ปาหนันมาแล้วจ้า
ส วยจ้า ขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาจองตัว
ปาหนันคนสวยมาแล
เสียงหวานๆนี้ไม่ใช่ใครครับปรบมือให้กับเธอหน่อยครับเนตรชนกเพชรวิเชียร
้ว โอ้โหสีชมพูหวานแหวว
รีรอทำไมเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่ ทำเรือเรือรีรีเป็นอากาศดีรีบเสียกลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์เรื่องน้องไม่ต้องปวดหัวขอเพียงตัวอย่ามัวมัวมางสาวจ้าสวยแล้วจ้าขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาติดตาม
สีฟ้าบารมีน้องไทยบารมี
ทำเป็นตีตราจองพี่เป็นเจ้าของน้องเสียไวๆทำมองมองไม่ไม่เจอของถูกใจแล้วไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มได้จะสอนอยากจนเช้าชามเย็นชามไม่หือไม่ยือไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉันสาวจ้าสวยและจ้าขาวด้วยนะ อย่าช้ารีบมาคุยกัน ทำเป็นบัวบางใบมัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วยเราบุญนำอำนวยดวงฟูถูกหวยร่ำรวยด้วยกันเรื่องจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกัน เขาอย่าเฝ้าแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอสาวแล้วจ้าสวยแล้วจ้าเขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ ทำเป็นบัวบางใบบัวเอาแต่อายใครก็สวยเราบุญนำอำนวยดวงฟูผูกหวยร่ำรวยด้วยนานรักจริงทุกสิ่งมีเอาคำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าว่าแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอสาวแล้วจ้าสวยแล้วจ้าเขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ
พบกับน้องเก๊อุ้มบุญ ในจะฮิ
มาแล้วคุณหญิงหนอด
แน่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหตีแรง <laughs> ตีหางหลุดเลย
ตายแล้วมันแม่นะน่ะ
คุณนาย เต้นท่าผ่อนหลุดเลยนะเจ้าค่ะ
ราณี
ฉากนี้เป็นฉากสามนางเอกนะครับ โชว์เสียงนะครับ น้องออยติชดานะครับ น้องนุ่นเนตรชนก แล้วก็ น้องแพรฝันกมลนะครับ
สองตัวนั้นมาทำไมเนี่ย ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกัน ไม่ได้ เพราะว่า หัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนและน้ำตานองไม่ อาจจะเรียกจะร้อง ให้เธอนั้นมา เคียงไกล หัวใจของน้อง ร่ำร้องหา เธอ ชาวคำ แสนจะรัก น้ำตาไม่มีจะไหล อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็ สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหว เพ เพราะว่าหัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ ฉัน รักเธอ
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับ
ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้ หรือไม่ ว่าใจ ฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ ยังมันต่อเธอเสมอ เพราะฉัน รักเธอยิ่ง นัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกัน ไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกัน ยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรัก คนแรกของเธอ
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับ
ต่อให้เรารัก ตกลงปรงใจแต่งงานกับเจ้าพี่อัศนัย แต่จะมีหญิงใดไหนเล่า ที่อยากจะแต่งงานกับคนเลือดเปรี้ยวเสียขา ยังทำใจไม่ได้เลย ชาตินี้ที่รัก เรา คงรักกัน ไม่ได้ เพราะว่า หัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ ฉันต้อง สะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตาน้องไม่อาจจะเรียกจะร้องให้เธอนั้นมา เคียงไกล หัวใจของน้อง รำร้อง เช้า แสนจะรัก น้ำตาไม่มี จะไหล อยากคิดลืมพี่ แต่แล้วก็สุด หักใจ สุดห้าม หักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้ หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกัน ไม่ได้
หวานเจี๊ยบ
แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกัน ยิ่งนัก เพราะเธอ มีคู่ อยู่แล้วก็อย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรัก ขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ
ขอบคุณสำหรับเสียงประมือครับ
คุณภาพทุกคนนะ
และขอขอบคุณครับ เจแอนศักดิ์สิทธิ์ประภาด้วยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ